ปลาหลดทั้งนั้นเลยพี่น้องมีแต่ปลาหลดเลย ปลาหลดปลาเสียม
โอ้อันนี้เล็กแล้ว มึงเห็ดปลาจอมไหนบ่ละมันตัวใหญ่แท้
กุ้ง แมน มันตัวใหญ่มันเห็ดบ่ค่อยได้บ่ สวัสดีครับพี่น้อง บ่าวบรรณ์ บ้านท่งเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็ พบพ้อกับบ่าวบรรณ์ บ้านท่งเนาะตอนเช้าๆเนาะพี่น้องเนาะ ตอนเช้าๆวันที่4เนาะพี่น้องวันจันทร์ที่4พฤศจิกายน2567ตลาดช่องจอมเด้อพี่น้อง เฮาไปเบิ่งว่ามันมีหยังขายแน่มีหยังให้เฮาไปค้าไปขายแน่ บ่าวบรรณ์ว่าหลายมื้อนี้ครับ สวัสดีครับยาย
จ้า
สวัสดีจ้า
โอ้หายหน้าหายตา
หายหน้าหายตามีไอ้คอมเมนต์เพิ่นไอ้ถามมาว่าไอ้มะขามป้อมส่งศรีสะเกษบ่เพิ่นว่าจังซี่ ส่งมายายศรีสะเกษเขาว่า เอาเยอะส่งเนาะ
ต้อง
ส่งใช่ไหม
จ้า
เอาเท่าไหร่ถึงจะส่งถ้าศรีสะเกษ
ต้องเอารถรับจ้างไป
อ๋อต้องรับรถรับจ้างไปพี่น้องนี่ไอ้ลูก FC เพิ่นคอมเมนต์มาถาม ขาม ป้อมเนาะพี่น้องแล้วก็เป็นมะม่วง มะม่วงเรื่องนี้ก็
เบอร์หนึ่ง
<coughs> เบอร์หนึ่งงามๆใหญ่ๆ
เรียงชอบใหญ่ๆ อันนู้นเบอร์หนึ่ง10 บาทเหมือนกัน
ก็ม่วงกับราคานี่แหละพี่น้อง พี่น้อง โอ้ปลาอีหยังเลย ปลากด ปลาหลาดปลาอีหยังโอ้ปลาอย่างเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ ปลารดกระไหลปลารด กุ้ง ปลาเบี้ยบ่เห็น อู้ปลารด ปลารดกองพะเนินเทือดถึกเลยพี่น้อง บรรยากาศก็ คือคืนอยู่พี่น้องคือคืนอยู่ คนหลายอยู่ ปลาดปลารดพี่น้องปลารด โคตรปลารดเลย โคตรปลารดโคตรกุ้งเลยโคตรโค ปลาเสี่ยมปลารดกุ้งพี่น้อง ปลาแตนยังคงมีเลยพี่น้อง ปลากระแตน กุ้งปลารดวันที่ผ้าเบิ่งนี่ยัง กบพี่น้องกบแกบแกบ นี่เป็นเขียดหมูเลยพี่น้องเขียดหมู หอยหอย หอยเด้อพี่น้อง หอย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  ปลารดกุ้ง ปลาเสี่ยมปลากด ปลาอหยังพี่น้อง ปลาอหยังบุนี่ปลาหักกล้วยวะ นี่อหยัง นี่อหยังหอย กุ้งกุ้ง นี่ปลารดพี่น้องปลารด นี่อหยัง หอย สมอ สมอมีเด้อพี่น้องยามนี่ <coughs> ปลาไหล ไข่จักจั่นเลยพี่น้อง
ใช่ขึ้นว่ะ
โอเม็บ เขาเอ่นว่าลูกออดลูกแอลูกหยังก็ ดักแด้จักจั่น
ได้แน่เหรอ
มาดักแด้จักจั่น วันนี้ หนาวเหรอหนาวเหรอ เอาถ่านไปส่งพี่ไหมนี่ สมอพี่น้อง หอย กุ้ง กุ้งแล้วพี่น้อง อันนี้ก็เป็นปลาไอ หอย
ป้ายทะเบียนรถอะไร
หน้าเรือ มันก็ล่างหอย เบิ่งพี่น้องเบิ่งหอยทั้งหลายเลยพี่น้อง หอยหอย หอยหอย ปลาหลดทั้งนั้นเลยพี่น้องมีแต่ปลาหลดเลย ปลาหลดปลาเสี่ยม
โอ้อันนี้เล็กแล้ว มึงเห็ดปลาจอมไหนบ่ละมันตัวใหญ่แท้
กุ้ง แมน มันตัวใหญ่มันเฮ็ดบ่ค่อยได้บ่
เราไม่ได้ ของห้าแล้วได้หรอ เรื่องใหญ่ เอ้าทำไมตัวเองขายของไม่ได้หรอ มันขายช้า
ซื้อไปกิน
อันนั้นนะ
เนี่ยเขาจะซื้อไปกินนะ
อ๋อวันนั้น200พี่ โลละ200จ้ะ
จ้ะ
อันไหนพระนามมา130ไม่มีหรอก130
เอา ครับพี่น้อง อย่าลืมเด้อพี่น้องมื้อนี้วันที่4เนาะพี่น้องเนาะ ตลาดช่องจอมนี่มีคู่มือพี่น้อง ช่วงนี้ปลารด ปลารดก็เริ่มต้นที่200เนาะพี่น้องเนาะ107 108 200หลายพี่น้องล้นมีแต่ปลารด ก็ตลาดช่องจอมก็เปิดคู่มือพี่น้องตอนเช้าๆเนาะ6 โมงเช้าถึง3 โมงเช้าเปิดทุกวันผู้ใดบ่มีแนวทางการค้าการขายอยากค้าก็ขายอยากค้าอยากขายนะพี่น้องเด้อ แวะเข้ามาพี่น้องตลาดช่องจอม อำเภอกาบเชิงพี่น้องจังหวัดสุรินทร์เนาะพี่น้องเปิดทุกมื้อช่วงนี้ก็ปลาธรรมชาติปลา หลายพี่น้อง ทุกอย่างปลาเลยปลารดปลาลาดปลา เสี่ยมปลากระแยงปลาหากกล้วยเนาะพี่น้องอยู่ทางนี้เลยพี่ มึง ลูกค้ากำลัง พ่อค้าคนไทยกำลังต่อรองราคากันผู้ใดได้ถือเพิ่นก็ ขายพี่น้อง นี่ก็เป็น ดักแด้จักจั่นเป็นเขียดตายเป็น <coughs> แม่เป่ง เป็นกินูนเนาะพี่น้องเป็นปลาหรดปลาไก่กด ปลาซิว ปุ่นกองไอเหล่อยู่พี่น้อง ป่ะพี่น้องคลิปนี้เด้อวันที่4เด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็ ฝากไว้ซ้ำนี้เด้อพี่น้องเด้อฝากพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวบรรณ์แน่ ครับโอกาสหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ทำอะไรตรงนี้
<laughs> น้อยๆมายังน้อยๆ มายังเอาเขาน้อยๆ เออไปปลาหน่อยไปกินเด้อ <coughs> ไข่ปลา